ก็โอเคนะเพื่อนๆนะพอดี อันนี้นะครับเราจะมาซ่อมในส่วนของ ในส่วนของเบาะนะฮะเพราะว่าลูกค้าเขา ทำให้ตัวนี้นะครับขาดไปด้วยนะผมก็เลย ยัดตัวนี้เข้าไปใหม่ ผมก็เลยยัดตัวนี้เข้าไปใหม่นะฮะแต่ผมจะมาดู ว่าสว่านอันไหนที่มันเข้าได้กับอันนี้ นะฮะอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้น่าจะได้ เมื่อกี้ผมก็ตัดเหล็กตัวนี้ไปนะเพื่อนๆนะตัดเหล็กตัวนี้ไปแต่จริงๆมันจะเป็นเหล็กฉากเหล็กรางเนี่ยนะก็ตัดมานะเพื่อเดี๋ยวเราจะมาเสริมตรงนี้เข้าไปนะครับ นะเพื่อมันอยู่ นี่นะ กรอบนอกกรอบในนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย ก็โอเคนะครับตอนอื่นเราก็ต้อง มาร์กตำแหน่งก่อนนะฮะ ผมจะต้องใช้เทปพัน เทปตัวนี้มาเพื่อมาร์กกันกันรูมันเคลื่อนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดออก นะเวลาเราขีดรูมันจะได้ไม่เคลื่อนนะเพื่อนๆเนาะ นี่นะโอเค เวลาเราขีดรูมันจะได้ไม่เคลื่อน แล้วทำไม นะครับผมก็จะ เข้าตรงนี้ โอเคจากนั้นเราก็ตีรูเลยเพื่อนๆตีรูเลยนะฮะ กันมันเคลื่อน เมจิกหาย อยู่ไหมเนาะ ดูดิ อ๋ออยู่ครับอยู่ จากนั้นก็มาฝั่งนี้อีกนะฮะ ฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้ค่อนข้างจะแรง ฝั่งนี้มันอยู่นี่ ฝั่งนี้ เราก็จะต้องทำได้กี่รูเนี่ย ดูก่อนนะ ว่าผมจะลงได้กี่รู น่าจะแค่นี้จริงๆครับเพื่อนๆไม่เป็นไรแค่นี้ก็แค่นี้นะ กันได้อยู่ระดับหนึ่ง เราจะเจาะรูเข้าไป ในส่วนนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็มาเจาะกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เพราะว่าของเขามันเจ๊งแล้วนะฮะ แล้วเราต้องไปเปลี่ยนเบาะใหม่อยู่ ไหนวะ นี่ แก้งานให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆ เขาจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบาะใหม่ โอเค เอาละ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการใส่น็อตกันนะฮะ ก่อนอื่นนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะต้องใส่แผ่นลงไปก่อนนะครับผม ใส่แผ่นนี้เข้าไปก่อนฮะ นี่นะครับ น็อตจะถึงไหมถ้าไม่ถึงเราก็ใช้น็อตยาวหมดเลยนะฮะ ไม่ถึงนะครับงั้นเราเปลี่ยนมาใช้เป็นน็อตตัวยาวฮะ เราจะใช้เป็นน็อตตัวยาวใส่เข้าไป นี่นะครับ ไหนวะ เอาละ นะฮะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย เบาะมันยังใช้ได้นะฮะก็เลยคิดว่า เราแก้ลูกค้าดีกว่านะลูกค้าจะได้ประหยัดเงิน ด้วยนะฮะ เราก็เลยต้องใช้สูตรนี้นะฮะ คงไม่มีใครทำอย่างผมอะ <laughs> คงไม่มีใครทำอย่างผมแน่นอน นะฮะ นี่นะฮะเอาละ จากนั้นนะครับเราก็ใส่แผ่นนี้ลงไปฮะ อุ๊ย นะครับเราก็ใส่แผ่นเข้าไปนะครับนี่นะฮะ โอเค คือเหตุผลที่ผมทำแบบนี้ให้ลูกค้านะครับเพราะว่าหนึ่งละบางทีเขาก็มีของ ซึ่งลูกค้างัดตรงนี้นะครับงัดมาจนหลุดนะฮะเราก็เลยต้องเปลี่ยน ให้ลูกค้า เขาไม่ได้สั่งนะแต่เราแถม นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาหาน็อตตัวยาวกันนะผมไม่แน่ใจว่า มันจะมีเหลือบ้างหรือเปล่าเนาะ เอาได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ หนึ่งตัว เพราะว่าเราไม่ ไม่ได้คิดล่วงหน้ามาก่อนนะครับว่ามันจะมีเคสแบบนี้เข้ามา สองตัว สามตัวนะฮะ สามตัวสี่ตัว โอเครอดอยู่ได้สี่ตัวนะฮะ โอเคครับได้ทั้งหมดสี่ตัวนะฮะอันนี้เป็นน็อตที่ผมซื้อมาตั้งแต่ครั้งก่อนนู้นนะเอามาใช้อย่างอื่นนะพอดีเห็นมันเออมันน่าจะแก้ตรงนี้ได้ซื้อตัวนี้มาด้วยก็เลยคิดออกพอดีนะฮะก็เลย ก็เลยต้องสร้างตัวใหม่ขึ้นมานะครับผมเพื่อล็อกตัวนี้ให้มันแน่นขึ้นนะฮะ โอเคนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลยนะฮะ โคตรแน่นอ่ะผมบอกไว้เลย เคสนี้โคตรแน่นฮะ เพราะว่าพลาสติกของลูกค้ามันหลุดไปหมดเลยนะฮะเราก็เลยต้องแก้ให้เขา ยังไงเขาก็คือลูกค้านะเราก็ต้องแก้ให้เขาไป นี่มันมีที่ใส่อยู่ข้างหลังบอก เป็นฝานะแต่ทีนี้เขางัดข้างหน้ามันจนเยินหมดนะฮะผมก็เลยมาแก้เขาใหม่ นะ เขางัดข้างหน้าที่เยินเลย นะฮะมันมีตัวนี้อยู่ เนี่ยตัวใน ผมคิดว่าผมเอาออกเลย มันเป็นอะไรเป็นเหมือนฝาเป็นอะไรสักอย่าง ผมคิดว่าครีมผมไปไหนเนี่ย เพราะว่าที่ผมทำตรงนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าพลาสติกนะบางส่วนของเขากรอบไปแล้วนะฮะ ผมก็เลยทำตัวใหม่ให้ซะเลย นะ จริงๆก็จะต้องเปิดเบาะหลัง แต่ว่ามันพลาสติกมันกรอบนะบริเวณรอบนอกมันกรอบหมดแล้วนะฮะผมก็เลย เปลี่ยนตัวนี้ให้ นะครับผมลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มเติมเพื่อซื้อเบาะใหม่ เบาะยังดีอยู่ นี่นะ นี่ครับผมเราจะล็อกอย่างนี้เลยนะโคตรแน่น โคตรแน่นเลยนะฮะ บอกไว้เลย นี่นะ เพราะว่าบริเวณ เนี่ยมันกรอบหมดแล้วเนี่ยยุ่ยหมดแล้ว นะเราก็เลยต้องแก้ตรงนี้ให้ลูกค้าไป ทำไมกูต้องกระซิบด้วย โอเค นะแล้วก็ใส่เข้าไป ถ้าใครจะงัดเบาะรถคันนี้ต้องค้อนทุบนะฮะ ผมทำแน่นมาก นี่นะฮะ นี่นะครับ น็อตไม่พอ เท่าที่มีในร้าน พอหาใช้ได้ก็เอามาใช้ก่อน นี่นะครับ โอ้ยน็อตน็อตน็อตอย่าหาอย่าลึก ไปไหน ไปไหน เฝ้า พึงคิดถึง เธอ ตอนนี้เราก็จะหาน็อตเพิ่มอีกหนึ่งตัว ก็สรุปแล้วเราก็ไม่มีน็อตนะฮะ งั้นเราก็ต้องเอาน็อตตัวนี้มาใช้ จิ้มมาจากข้างในเนาะ โอเค ไม่มีก็ใช้ตัวนี้ตัดเป็นสองหัวไป นี่นะฮะ โอเค กาวติดดีกว่า มันจะดีกว่า เพราะตัวนี้ก็ เราไม่มีตัวยิงแม็กด้วย นะฮะ ครับลูก โมโหอีกแล้ว โมโหบ่อยจัง แล้วพ่อจะซ่อมรถได้ไหมเนี่ยโมโหขนาดเนี้ย ซึ่งตัวน็อตนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นสนิมหมดแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะมาซ่อมส่วนนี้กัน นะ ส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมจะกาวมาลงไล่เลย นะ โอเคเดี๋ยวมาไล่กาวกัน ผมจะใช้กาว สาม เค นะกาวปะ รถล้อมอไซค์เนาะ มาแปะนะเพื่อติดกาวนี้ไม่รู้มันจะแน่นหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกัน นะปาดไปเลย ปาดไปเลยนะ นี่ปาดไปเลย นะฮะ ปาดไปเลย นะฮะ นี่ครับ มาดูกันว่ามันจะอยู่ไหม กาวปะจักรยานนะ ทาไปเลยนะ ทาไปเลยนะครับเพื่อนๆทาไปเลย นี่นะครับ ทั้งศาสตร์และศิลป์ผสมกันไปเลย ทำรถ อันนี้คือวิธีแก้เลยเพื่อนๆนะที่เราไม่มีตัวยิงแม็กนะ เราก็ทำดูอย่างนี้นะทางออกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้ นะรอให้เขาแห้ง นะฮะ โอเค เราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะตอนนี้ผมก็ทากาวอยู่บริเวณนี้ไว้หมดแล้วนะฮะเพื่อตอนนี้ก็รอให้กาวแห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาตัดตัวน็อตออก ผมคิดว่าตัวนี้จะแน่นมากแล้วก็แข็งแรงมากแข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะฮะ งัดไม่ได้ด้วยรอบนี้เจ้าของเครียดแน่ โอเคนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นเรามาตัดเลยนะฮะ ทำต่อไปเลยนะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เราตัดออกหมดแล้วนะครับน็อตฮะตอนนี้เราก็มาปิดลองดูนะครับ นี่นะ รับประกันว่าแน่น เนี่ยแน่นมาก ไม่สามารถดึงออกได้ แน่นมากนะเอามาดูกัน ทำไมอ่ะ อ๋อมันติดตรงนี้ ที่หัวน็อต เดี๋ยวผมจะปาดตัวน็อตออกหน่อยนะครับเพื่อน โอเค ได้แล้ว จบ โอเค จบ